สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผมมาพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้ในรายการ กินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากินจัดแซ่บๆนะครับเป็นตำกุ้งนะครับเป็นตำกุ้งลวกกุ้งเด้งก็ว่ากันไปนะครับพี่น้องใส่น้ำปลาแดกปลาร้าตราครูโน้ตนะครับพี่น้องสนใจสั่งได้เด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องอุดหนุนในกันแล้วกันนี้เลยนะครับช่วงนี้มีโปรครับถึงวันที่9ตุลานะครับผม3ขวด100บาทนะครับแล้วก็ขนมเส้น นะครับขนมจีนขนาด200กรัมนะครับผม3ห่อ80บาทนะครับจากปกติ3ห่อ105บาทนะครับพี่น้องประหยัดไปหลายเลยนะครับโปรเปิดตัวสนใจสั่งได้รับรองว่า แซ่บนัวนะครับปลาแดกบ่แม่นฝาแดงของเทพธิดาเด้อนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับคันบ่เชื่อนี่ เอาไปเทียบเบิ่งเลยนะครับพี่น้องซื้อไปเทียบเบิ่งเลยมา ขออนุญาตบาดคำ ขายของ ผักบ่หลายครับพี่น้อง แป๊บหนึ่งนะครับเด้อ ลืมแกะไว้ วางไว้ก่อน สุดยอด แซ่บ อยากมี ยอดกฐินเด้ อ่อนๆ พี่น้อง แซ่บดีหนังไก่ครับ ขนมเส้น เสียงมาก ขนมจีน เฮ็ดแต่สีขาวนะครับเด้อรอบนี้ผมเฮ็ดแต่สีขาว หมูยอ ต้องกินเร็วบ่พี่น้อง มื้อนี้ตำแบบ บ่ได้เติมน้ำครับ ตำมาแบบแข็งๆเลย เพราะว่า ผมใส่เส้นบักหุ่งนำครับ ไปเอาน้ำปลาแดกครับ สูตรโหน่งนัว อยู่ในขวดเดียวนี้เลยครับ สีกะสีของปลาร้าเลยนะครับเด้อ มันบ่เข้มคักนะครับ แต่ว่าความแซ่บนี่บอกเลยว่า โอ้ย สุดยอดเนาะ กลิ่นปลาแดกขึ้นมาเลยครับ โหน่งมาก แต่ก็บ่ได้โหน่งถึงคาวกินบ่ได้จั่งซี้นะ ก็สิบ่ค่อยเว้าหยังติครับพี่น้อง ดึกแล้วครับ <laughs> มันดึกแล้ว เลยเว้าบ่กล้าเว้าเสียงดัง ย้านรบกวนเพิ่นข้างห้อง เพราะว่ามันบ่เก็บเสียงปานใด แซ่บแท้วะ สุดยอดพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ นะครับผมที่ให้การติดตาม รายการของผมหากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะครับเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กันแหน่ก็แล้วกัน พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ